อ่สาสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะอ่าในคลิปนี้เราจะมาสอนปนลองฮาวเวิร์ดเนาะเอ่อฮอนอเนาะ D U A L สองสองเนาะบอกจักมันบอกว่าเจ็ดเอสบอกที่ลอกเนาะอ่ารุ่นนะี้เขาจะลองกล่างเครื่องเนาะมันก็มีวิธีปลดมันยากอยู่เนาะกดล่างเครื่องรีสตาร์ทนี่แล้วก็กดเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงเนาะหลังจากมันจะรีขึ้นมา หรือว่ากดปิดเครื่องเด้ปิดเครื่องแล้วเรากดเปิดเครื่องบวกเพิ่มเสียงจะได้มาหน้านี้เนาะอันนี้วิธีการล่างการเลือกขึ้นไปเทียนอยังก็ริคโควิลี่อยู่เท่งเนาะเด็เดี่ยวแล้วก็กดอ่ากดเพิ่มเสียงนี่เพื่อเลืนนะอ่อนขึ้นเนาะเห็นบ่ะเด้๋ยวเลืล่อนขะึ้นระลอกเนาะส่วนอาลดเสียงนี่เป็นตัวโอเคมันเขียนบอกได้นี่เห็นบ่มันบอกว่าวอ l u มอัพทูซิเล็กเนาะวอ l u มดาวอิสโอเคเนาะก็คือว่า กดปุ่มเพิ่มเสียงนี่เพื่อเลื่อนหารายการที่เราต้องการเนาะเดี๋ยแต่ตัวนี้มันอยู่ทั้งชุดเนาะเลโกเวอรี่อยู่ทั้งชุดแล้วก็กดลดเสียงลดเสียงนี่เพื่อเพื่อโอเคเนาะเพื่อเพื่อเลือกมันโอเค เดี๋ยวมันจะเรียกมาในหน้านี้เนาะถ้าว่าของเจ้าไม่ติดล็อกรหัสหน้โจอ,อยู่เจ้ามาเลือกคำว่าวิบ Data เนาะ Factory Reset ตัวนี้น,น,ออนี่นี่เออกายแล้วนี่เนาะตัวกลางนี่เนาะเลื่อนลงมาก็ได้เสรมมือจะเลื่อนลงมาหรือว่าไปแตะก็ได้แล้วเลื่อนลงมาแล้วก็คลิกโอเ okay. คแล้วก็เลื่อนลงมาฮะก็แบบวิบ Data Factory Reset อีกบัตรหนึ่งเนาะโอเครอถารอถามมาล่างเครื่อง รุ่นนี้มันลัางง่ายถ้าว่าบางรุ่นมันลัางบปรได้เขาก็ใส่โปรแกรมปดเนาะโปรแกรมก็คือเ่าแนะนาไปก็คือ mrt ในการปดเพราะว่ามันมีหัวเวอยู่ในนั้นโปรได้แน่นอนเนาะบ่หายห่วงแต่อันนี้มันปปรได้ง่ายๆแบบบ่จําจะเป็นต้องใส่คอมเ่จําเป็นต้องใส่โปรแกรม หลังจากมันสำเร็จมันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะมันกลับมาในหน้านี้จำมันเรื่องคำว่ารีบูตซีสเต็มนาวโอเคไปเนาะเราถามให้มันเปิดเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เราถามนี่ยกันตอนนี้มันอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาล้างเครื่องมันโดนแท้เราถามมันขึ้นเนาะ มาห้องนัานนี่ก็แสดงว่าสําเร็จแล้วเนาะมาจาสามารถเลือกภาษาได้จะเป็นภาษาอีหยังแสดงว่าขั้ล่างหัสผ่านออกมาสําเร็จแล้วลกล้วกตต่อไปกดเนกเนกต่อไปเสื่อมไวไฟเสื่อมไวไฟแล้วกคตเนกเน,ก,เน,ก,เนกต่อไปเนาะถ้าว่ามันติดอีเมลก็มาไปเบิง่งคลิปวิธีการบายพาสอีเมลในคลิปต่อไปเนาะถ้าว่าให้บตทิดก็ไปเลยผ่านเลยเนาะ,ะคลิปนี้ก็จเจียงพทราน,นี้ขอบใจ